ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Core Keeper นะครับ วันนี้มันก็มีอัปเดต patch มานะครับ เป็น patch 0.3.4-9A44 นะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงระบบนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดใน patch นี้แบบคร่าวๆ แล้วก็จุดสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาซ่อมของนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องใช้เศษชิ้นส่วนอันนี้เนาะในการซ่อมของนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเศษชิ้นส่วนอันนี้นะครับ มันกลายเป็นของมีค่าไปแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้ซ่อมได้แล้ว ส่วน ถ้าเราจะซ่อมของเนี่ย เราสมมติว่าอันนี้พวกผมใกล้พังนะครับ ผมจะซ่อมเนี่ยผมต้องคลิกที่ค้อนนะครับ แล้วก็ มาจิ้มไว้เนี่ย มันก็จะบอกว่าของที่ต้องใช้ซ่อม ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ โดยที่ วัสดุในการซ่อมเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับหลอดที่มันลดไปนะครับอันนี้ก็ลดไปเยอะใช้2แท่งอะไรอย่างนี้ อันนี้ยังไม่ลดก็จะไม่ขึ้นบอกนะครับว่าใช้อะไรบ้าง ซึ่งแต่ละอย่างก็จะใช้ของซ่อมแตกต่างกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เป็นแท่งเหล็ก หรือแท่งแร่ในระดับนั้นๆ นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราลำบากในการซ่อมของมากขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ต่อไปนะครับ อัปเดต ที่มีประโยชน์นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะ craft นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ในตัวผมไม่มีไม้นะ แต่ว่าผมสามารถ craft ของได้นะครับ โดยที่เห็นรูปล่างซ้ายไหมมันจะมีรูปหีบขึ้นอยู่นะครับ ก็คือเรามีไม้เนี่ยอยู่ในหีบที่อยู่ใกล้ๆกับโต๊ะนะครับ ก็คือหีบอันนี้นั่นเอง ผมใส่ของไว้ ที่ใช้สำหรับโต๊ะ craft โต๊ะนี้นะครับ มันก็จะสามารถ craft ของในโต๊ะนี้ได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปหยิบของมาเลยนั่นเองนะครับ ก็คือหยิบของ craft จากโต๊ะข้างๆนะครับ มาที่โต๊ะ craft ได้เลยนะครับ ทุกโต๊ะ craft ก็สามารถทำได้หมดทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ อัปเดตที่เป็นเกี่ยวกับความสวยงามนะครับ ก็คือโต๊ะ มนุษย์ถ้ำอันนี้นะครับ สามารถวางของได้แล้ว4ชิ้นนั่นเองนะครับ แบบนี้ นะครับผม แล้วก็อัปเดตสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวผมไป หาที่ยืนก่อน เอาเป็นด้านบนบ้านผมแล้วกันยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ก็คือเกี่ยวกับการขุดนะครับ ผมเพิ่งทำคลิปการขุดไปมันอัปเดตมาแล้ว เอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดไปนะครับ เกี่ยวกับการย่อยของนะครับ ปกติเนี่ยการย่อยของเนี่ยมันจะได้เป็นเศษชิ้นส่วนมาใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดย่อยของเนี่ย ดูนะครับ มันจะได้แท่ง scarlet กับแท่งเหล็กนะครับ แท่งดีบุก ก็คือได้ของตามของที่ใช้ craft นั่นเองนะครับ แล้วก็ลดสัดส่วนกันไปประมาณนั้น แล้วก็อย่างนี้ถ้ามีคนถามว่าแล้วเศษชิ้นส่วนนี้มันหาจากไหนล่ะที่มันเป็นของมีค่าเนี่ยก็จะหาได้จากตามกล่องแล้วก็ตามสลามที่มันเป็นก้อนๆนะครับ โอเค ต่อไปมาพูดถึงการขุดกันต่อนะครับ ก็ผมจะพูดหลักๆก็คือ4กำแพงนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเอาของออกก่อน ก็ถ้าผมไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยอันนี้คือการขุดแบบใช้ ขวานโบราณแบบไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ก็หินอยู่ที่2ที แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีอัปเดตมาก็คือ อย่างแรกนะครับตะเกียงลูกแก้วนะครับ มีการ damage การขุดเพิ่มขึ้น 9% นะครับ ผมขอดู damage การขุดไปด้วยละกันนะครับ damage การขุดของเราตอนนี้ก็เป็น 500 นี่ไง 553 นะครับ ผมสามารถขุดกำแพงหินได้ในทีเดียวโดยที่ไม่ต้องใส่ของอะไรเลยนะครับ ใส่แค่ตะเกียงกับใช้ pickaxe ส่วนหนอนก็2ทีหญ้า2ที ส่วนอันนี้ยาวๆเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวผมเอาเซตแหวนอันนี้ไปก่อนเพราะมันหายากนะครับ เรามาพูดถึงเซตอย่างอื่นกันก่อนนะครับ ก็จะมี สร้อยนะครับสร้อยนก อันนี้ทีเดียวแล้วเนาะไม่ต้องแล้วนะครับ อันนี้2 2เหมือนเดิม ถ้าใส่สร้อยนกก็คือ2กำแพงนี้ก็ยังใช้2ทีเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปใส่เซตแหวนขั้น1นะครับ damage การขุดตอนนี้677ละ ก็2อย่างนี้ก็ยัง2ทีอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ปกติเนี่ยเราจะใส่เซตหนอนเนาะที่เพิ่ม damage การขุดตอนนี้เป็น741นะครับ แต่ว่ามันมีกางเกงเพิ่มมาอีกนะครับ กางเกงมนุษย์ถ้ำตอนนี้เนี่ยจะบวก damage การขุดด้วย 8% นะครับ เราก็จะใส่ไปเลย โอเค ตอนนี้ damage การขุดอยู่ที่791แล้วครับ ขุดหนอนทีเดียวนะครับ ขุดหญ้าทีเดียวนะครับ เอาว่า ที่สุดผมก็ขุดหญ้าทีเดียวได้แล้ว อ่ะงั้น ผมจะขอเอา ชุดหนอนออกแล้วกันนะครับ เพราะมันเดินช้านะครับ แล้วก็จะใส่แหวนมณีโบราณ ซึ่งแหวนมณีโบราณเนี่ยมันหาได้เมื่อ skill level 80 ขึ้นไปเนาะ อ่ะผมจะใส่แหวนมณีโบราณ2วงแทน โอเค ก็ได้หนอน1กับหญ้า1นะครับ ถ้าใส่มณีโบราณวงเดียวล่ะ ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น2วง ถ้าไม่ใส่สร้อยล่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ใส่สร้อยก็ไม่ได้ด้วยนะครับ คือผมต้องใส่สร้อยนี้ ต้องใส่แบบนี้นะครับ ถ้าถอดกางเกง ถ้าถอดกางเกงก็2ที ถ้าใส่กางเกง โอเค งั้นผมคิดว่าถ้าเกิดจะเข้าป่าเซตที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเซตนี้นะครับ คือเราจะสูญเสียพลังป้องกันจากการที่ไม่ใช้กางเกง Scarlet ไป แต่ว่าก็ได้ damage ขุดมา 8% แทนนะครับ แล้วก็หลบหลีกอีก 5% ซึ่ง ก็น่าจะเป็นเซตที่เหมาะสมในการเข้าป่ามากที่สุด หรือใครจะเน้นขุดเร็วใช้สร้อยเพิ่มความเร็วการขุด แล้วไปใส่ชุดหนอนก็ ผมคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันเดินช้าผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะงั้นผมน่าจะเลือกใส่เป็นเซตนี้มากกว่า ในการเข้าไปในป่านั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องกำแพงรานะครับ ผมจะใส่ full set ของการขุดเลย damage การขุดสูงสุดตอนนี้ ผมทำได้ที่ 869 นะครับ ถ้าผมเลเวลขึ้นจนถึงเลเวล100เนี่ย ผมก็จะได้บวกอีก 9 แต้มเป็น 878 นั่นเองนะครับ อันนั้นน่าจะเป็น damage ขุดที่ทำได้มากที่สุดโดยที่ไม่กินอาหารณตอนนี้นะครับ 3 4 4 ทีเท่านั้น โอ้โห อย่างมีความสุขอย่างนี้สบายนะครับ แล้วถ้าผมไม่ใส่ชุดหนอนล่ะ เพราะว่าผมเพิ่งพูดไปว่าผมไม่ชอบนะครับ 1 2 3 4 5 6 ก็ 6 ทีเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นผมน่าจะเลือกที่ไม่พกชุดหนอนไปนะครับ เพราะมันต่างกันแค่2ทีเอง แล้วก็กำแพงเชื้อราเนี่ยผมคงไม่ค่อยได้ขุดเท่าไหร่นะครับ เหมือนเขาปรับลดความแข็งแรงของกำแพงเชื้อราลงนะ ผมลองเอา damage สักใกล้ๆกับตอนนั้นดิ เนี่ย ตอนนั้นนะผมใช้ damage 701มันทุบอยู่ อ๋อโอเค ไม่ได้ปรับนะครับ ก็คือมันเป็นที่ damage นั่นแหละพอใส่เส้นนี้ damage ขุดอยู่ที่ 800 นะครับ ขุดกำแพงเชื้อราอยู่ที่ 6 ที ถ้าเกิด ใส่ชุดหนอนด้วย damage การขุดจะเป็น 870 โดยประมาณนะครับ ก็สามารถขุดกำแพงเชื้อราได้ใน 4 ที ถือว่าโอเคมากในการเรื่องการขุดนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีผลกระทบกับผมนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นก็คือสายหลบหลีกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสายหลบหลีกเนี่ยมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์หลบหลีกที่ตันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะทำเปอร์เซ็นต์หลบหลีกได้สูงสุดแค่เพียง 90% เท่านั้นนะครับ ซึ่งทำให้สายหลบหลีกอาจจะต้องเซ็งกันนิดนึง แต่ว่า 90% ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ว่าสายหลบหลีกเนี่ยมันค่อนข้างเปราะนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะไม่ได้ เก่งขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันว่า สมควรจะเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ สำหรับ patch ใหม่ที่อัปเดตขึ้นมาตอนนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าเรื่องที่เขาน่าจะปรับต่อไปนะครับ คือเรื่องการซ่อมของนะครับ เนี่ยอย่าง pickaxe ไอ้ขวานเจาะโบราณเนี่ยมันใช้แท่ง scarlet กับอัญมณีโบราณนะครับ คือถ้าให้ make sense นิดนึงเนี่ยควรจะลดเป็นใช้แร่ scarlet แบบไม่เผาอะแบบนั้นอะมันจะโอเค เพราะว่าเราจะไม่ต้องพกแร่ scarlet ไปด้วย เวลาแบบผมเข้าป่าเงี้ยมันก็ drop แร่ scarlet มาเราก็ใช้มาซ่อมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ผมจะต้องพกแท่ง scarlet ไปด้วยหรือพกเตาเผาไปด้วย ซึ่งมันไม่ค่อย make sense เนี่ยมันจะทำให้แบบของเต็ม ในตอนท้ายเกมมันอาจจะไม่ได้ส่งผลมากแต่สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะผมค่อนข้างที่จะเชื่อว่ามันค่อนข้างลำบากนะครับ ในตอนช่วงต้นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ไปขุดกำแพงรากันได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายจ้า